COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เฝ้าเดี่ยวพระธรรมเปโตรบทที่สองข้อหนึ่งถึงสิบนะคะ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง และการล่อลวงทุกรูปแบบ ความไม่จริงใจ ความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายทุกชนิด เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณ ที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด ในเมื่อพวกท่านได้ชิมแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดีเลิศ จงมาหาพระองค์พระศิลาที่มีชีวิต ที่แม้ถูกมนุษย์ปฏิเสธแล้ว แต่กลับเป็นศิลาที่ทรงเลือกสรร และล้ำค่าในสายพระเนตรพระเจ้า และพวกท่านเองเป็นดังศิลาที่มีชีวิต จงรับการสร้างขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณ เพื่อเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์ เพื่อถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณ อันเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ เพราะมีคำกล่าวไว้ในพระคัมภีร์แล้วว่า นี่แน่เราวางศิลาก้อนหนึ่งลงในสิโยน เป็นศิลาหัวมุมที่เลือกสรรอันล้ำค่า และใครที่เชื่อในพระองค์ก็จะไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงมีค่ามหาศาลสำหรับพวกท่านที่เชื่อ แต่สำหรับคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อนั้น ศิลาที่ช่างก่อสร้างปฏิเสธไม่เอาแล้ว และเป็นศิลาที่ทำให้คนสะดุด และเป็นที่ทำให้คนหกล้ม ที่พวกเขาสะดุดนั้น เพราะเขาไม่เชื่อฟังพระวจนะ ตามที่พวกเขาถูกกำหนดให้ทำเช่นนั้น แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ เมื่อพวกเมื่อก่อนพวกท่านไม่ใช่ประชากร แต่บัดนี้พวกท่านเป็นประชากรของพระเจ้าแล้ว เมื่อก่อนพวกท่านไม่ได้รับพระเมตตา แต่บัดนี้พวกท่านได้รับพระเมตตาแล้วค่ะ ขอให้ชื่อตอนนี้ว่าเราคือชุมชนพิเศษ ชุมชนของพระเจ้า นะคะ แกนหลักของพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือ พระเจ้าสร้างประชากรของพระองค์อย่างแตกต่าง เป็นชุมชนที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกาศพระบารมีของพระองค์ หรือมีชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระเจ้า นะหลังจากบทที่หนึ่งของพระธรรมหนึ่งเปโตรเนี่ยได้พูดหนุนใจพี่น้องคริสเตียนที่กระจัดกระจายไปเป็นคนต่างด้าวในที่ต่างๆนะคะ ซึ่งการที่อยู่เป็นคนต่างด้าวต่างแดนนั้นน่ะมันย่อมมีแรงกดดัน มีแรงต้าน แล้วก็มีการทดสอบทดลอง ถูกบีบบังคับให้ทุกข์ลำบากใจกายนะคะ อาจารย์เปโตรก็ต้องการให้พวกเขาตระหนักว่า แม้ว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้ยอมรับหรือว่ามนุษย์ข่มเหง แต่ก็อย่าลืมความจริงที่ว่าพวกเขาเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรร เป็นคนที่บังเกิดใหม่ อยู่ในความหวังอันยั่งยืน โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ และเข้าในมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลาย และไร้มลทินและไม่ร่วงโรย ซึ่งได้เก็บรักษาไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกเขา ก็คือได้รับความรอดแล้ว อาจารย์เปโตรหนุนใจให้พวกเขามีความเชื่อความหวังมีความชื่นชมยินดีและก็มองไปที่พระเยซูคริสต์ผู้จะเสด็จมาและก็ให้ดำเนินชีวิตในทางที่บริสุทธิ์ด้วยการเชื่อฟังความจริงซึ่งคือพระวจนะพระเจ้านะคะวันนี้เราได้เห็นอาจารย์เปโตรเนี่ยฉายภาพให้เห็นอาคารนะคะปราสาทหรือนิเวศฝ่ายวิญญาณที่สร้างขึ้นจากศิลาแต่ละก้อนที่นำมาก่อเรียงกันขึ้นบนศิลามุมเอก เป็นภาพที่เล็งถึงผู้เชื่อแต่ละคนที่พระเจ้าสร้างเราในชุมชนในคริสตจักรนะคะเราทุกคนเนี่ยถูกวางชีวิตลงบนพระศิลาก็คือพระเยซูคริสต์ พระเยซูทรงเป็นศิลามุมเอกนะคะก็คือศิลาหลัก ที่อัครสาวกเปเปาโลเนี่ยเรียกว่า หัวเชิงมุมหรือว่าลาปิสอังกูลาริสหรือว่าศิลามุมเอกของคริสตจักรในเอเฟซัสบทที่สองข้อยี่สิบนะคะศิลามุมเอกเนี่ยมีได้หลายความหมายเช่นมีความหมายว่าเป็นศิลาก้อนที่วางไว้ที่หัวมุมของตึกที่โดดเด่นเป็นสง่าหรือว่าเป็นศิลารูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่เรียกในภาษาช่างว่าเป็นหินสลัก ใช้หินนี้ยึดบนประตูซุ้มโค้งซึ่งหากไม่มีหินหรือศิลามุมเอกก้อนสำคัญนี้ก็จะทำให้ซุ้มประตูโค้งนั้นน่ะไม่สามารถตั้งอยู่ได้นะโดยปกติช่างก่อจะต้องคัดเลือกหินที่มีลักษณะดีไม่มีรอยรั่วสามารถสลักได้โดยไม่แตกหักมาใช้แล้วก็ทิ้งหินที่พวกเขาคิดว่าใช้ไม่ได้เสียนะคะพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเยซูทรงเป็นศิลามุมเอกหรือเป็นหินหรือศิลาที่ผู้นำศาสนาหรือช่างก่อเนี่ยได้มองข้ามแล้วก็ทอดทิ้ง หรือปฏิเสธไปนะคะพวกเขาไม่เห็นคุณค่าพระเยซูแต่พระเจ้าทรงบันดาลให้พระองค์กลับกลายเป็นศิลามุมเอกตามคำพยากรณ์ นะสำหรับคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อเนี่ยพระองค์เป็นศิลาหรือหินที่ทำให้คนสะดุด และเป็นหินที่ทำให้คนหกล้ม แต่สำหรับพวกเราที่เชื่อนะคะพระองค์ทรงมีค่ามหาศาล เพราะเมื่อเราวางชีวิตของเราลงบนศิลาคือพระเยซู เราจะมั่นคงกลายเป็น พระนิเวศของพระเจ้าที่สร้างขึ้นจากชีวิตของผู้เชื่อ ซึ่งเป็นไปเพื่อสะท้อนพระสิริความสวยงาม ถวายเกียรติพระเจ้านะคะและประกาศบารมีของพระองค์ ดังนั้นอาจารย์เปโตรจึงหนุนใจการดำเนินชีวิตคริสเตียนว่านะคะ อันที่หนึ่งจงละทิ้งความชั่วทุกอย่างการล่อลวงทุกรูปแบบความไม่จริงใจความอิจฉาริษยาและก็การใส่ร้ายทุกชนิดนะอันที่สองเนี่ยจงปรารถนาที่จะเติบโตขึ้นสู่ความรอดคือรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต อันที่สามนะคะจงรับอัตลักษณ์ใหม่คือเป็นศิลาที่มีชีวิต ประการที่สี่นะจงรับการก่อร่างสร้างขึ้นเพื่อนมัสการพระเจ้าจงเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของพระเจ้าแล้วก็เสริมสร้างกันขึ้นนะคะ การเป็นคนที่บังเกิดใหม่ก็คือการทิ้งตัวเก่าทัศนคติในการใช้ชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปเมื่อความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมเราก็เปลี่ยนนะคะสิ่งที่สำแดงออกมาผ่านชีวิตที่รับการเปลี่ยนแปลงใหม่นั้นก็เป็นผลของการที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะ ชีวิตของเราเมื่อก่อนที่จะต้อนรับพระเยซูกับบัดนี้เมื่อเราเป็นผู้เชื่อแล้วจึงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อเราถูกเรียกร้องให้ละทิ้งสิ่งชั่วตัวเก่านะคะจากคนที่เคยอยู่ในความบาปต่างๆนานาทุกประเภททุกหมวดไม่ว่าจะเป็นการล่อลวงความไม่จริงใจความอิจฉาริษยาและการใส่ร้ายทุกชนิด นะคะดังนั้นคนบังเกิดใหม่เนี่ยย่อมมีหัวใจที่หิวกระหายความถูกต้องชอบธรรม มีความอยากรู้จักพระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์อย่างจดจ่อเหมือนเด็กแรกเกิดที่เขาเรียกร้องอยากจะดื่มนมแม่อย่างเป็นธรรมชาติจิตวิญญาณของเราก็ปรารถนาพระคำของพระองค์มาเสริมสร้างชีวิตของเราให้แข็งแรงเช่นกันนะคะ ถ้านมหรืออาหารมีมีความสำคัญต่อเด็กยังไงพระวจนะก็สำคัญต่อคริสเตียนเช่นนั้นนะคะนั่นคือเราต้องแสวงหาการถูกสร้างชีวิตพระคัมภีร์ก็หนุนใจเราว่าให้เราเป็นศิลาที่มีชีวิตที่จะมาประกอบหรือก่อกันขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณก็คือคริสตจักรซึ่งเป็นศูนย์กลางพระทัยของพระเจ้านั่นเองพระเจ้าสร้างเรามาให้นมัสการพระองค์นะวันนี้เราจึงต้องตระหนักว่าเราเป็นส่วนสำคัญในพระกายของพระคริสต์ที่พระเจ้ารางวางเราไว้ในจุดนั้นๆในบทบาทนั้นๆและรับการสลักสลาโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าจนเราใช้การได้ จนเราสวยงามถวายเกียรติพระเจ้าเราทุกคนจึงอยู่ในแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้ามีสถานะเป็นคนที่ถูกเลือกสรรนะคะเป็นพลเมืองบริสุทธิ์ของสวรรค์เป็นแกะของพระเจ้าอยู่ในการปกครองของพระองค์ภายใต้กฎหมายของพระองค์และก็นมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวการดำเนินชีวิตของเราจึงมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนและก็เราก็รับการสร้างให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่ของเราในพระคริสต์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ให้เราเป็นศิลาที่มีชีวิตที่เรานั้นจะเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้น ก่อกันขึ้นให้สวยสดงดงามถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรเราทั้งหลายที่เราจะเป็นคนที่ เป็นพลเมืองของพระเจ้าที่มีชีวิตที่ได้ส่งผ่านความรักของพระเจ้าไปถึงคนมากมายที่ยังไม่เชื่อเราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐาน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน